ตัดหนังหน้าท้องมาแล้ว 6 เดือนนะคะ ก็คือจะบอกได้ว่ามันไม่มีวันไหนที่ไม่ happy มันใช้ชีวิตง่ายขึ้น แต่งตัวง่ายขึ้น ลดน้ำหนักตัวลงมาแล้วใช่ไหมคะ ทุกส่วนมันก็ย้อยไปหมด เอวทุกอย่างมันคือยังย้วยยังย้อยอยู่ แล้วมันก็ยังใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราเคยส่องกระจกหลายทีแล้วว่าถ้าก้อนนี้มันหายไปได้นะ มันคงจะดีเนาะ แล้วคุณหมอก็น่ารักมาก ตอบทุกอย่าง ตอบแบบไม่เพ้อเจ้อ ตอบแบบไม่เพ้อฝัน ชอบตรงที่ได้มีโอกาสร่วมออกแบบรูปร่างตัวเองไปพร้อมๆกับคุณหมอ หมอก็ทำได้อย่างที่คุณหมอพูดจริงๆ หลังที่ผ่าตัดมา เราฝันอยากจะมีหน้าท้องที่แบนๆที่มันไม่ย้วย ปรากฏว่าวัดดูเฮ้ยเอวหายไป 18 นิ้วอะไม่เคยคิดเคยฝันมาก่อนว่ามันจะได้ขนาดนี้ สิ่งที่สำคัญคือความมั่นใจในการใช้ชีวิตมันมากขึ้นจริงๆ มัน happy ที่สุดแล้วอะ